เมื่อต้องการย้ายกลับประเทศไทยแบบถาวรนะคะ แต่เรามีความรู้สึกอยากจะเก็บ BankID ไว้นะคะ สามารถทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้นิวจะมีคำตอบมาอธิบายให้แบบรวบรัดคร่าวๆค่ะ การใช้ BankID หลังจากย้ายออกจากประเทศสวีเดนแล้วนั้น คุณยังคงใช้นะคะ BankID ที่มีอยู่เดิมนะคะ ได้จนกว่าจะหมดอายุค่ะ ถึงแม้ว่าเรานะคะจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ต่างประเทศก็ตามค่ะ เพราะว่าแอปของ BankID นะคะไม่ได้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์โดยตรงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนราษฎร์กับทางสวีเดนแล้วนะคะ การต่ออายุนะคะ หรือการแจ้งทำ BankID ใหม่ อาจทำได้ยากค่ะ เนื่องจากธนาคารนะคะจำเป็นจะต้องตรวจสอบข้อมูลของคุณทางทะเบียนราษฎร์ของรัฐค่ะ ก็แปลว่าคุณถ้าเกิดคุณลบข้อมูลนะคะ ก็คือเลขประจำตัว personnummer ออกนะคะ ตรงนี้จะมีปัญหาเพราะว่าทางธนาคารจำเป็นจะต้องตรวจสอบตัวตนของคุณค่ะ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้นะคะ ก็อาจจะลำบากหน่อยค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ คุณควรที่จะโทรปรึกษากับทางธนาคารก่อนที่จะย้ายออกนอกประเทศนะคะ เพื่อสอบถามเงื่อนไขในการต่ออายุ หรือวิธีรักษานะคะ การเข้าถึงบริการดิจิตอลต่างๆ หากไม่สามารถทำ BankID ใหม่ได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราสามารถยังคงเก็บ BankID ไว้ได้ค่ะ ในกรณีที่เราจะย้ายกลับประเทศไทยแบบถาวรนะคะ เพราะว่าแอปของ BankID นะคะ ไม่ได้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์โดยตรงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อความง่ายและสะดวกในการป้องกันปัญหาที่จะเกิดในอนาคตนะคะ ควรที่จะโทรนะคะ สอบถามไปยังธนาคารนะคะ ที่คุณใช้บริการอยู่เพื่อสอบถามถึงเงื่อนไขในการต่ออายุในครั้งต่อไปค่ะ ในกรณีที่เราไม่ได้มีชื่ออยู่ในระบบของทะเบียนราษฎร์ในประเทศสวีเดนแล้วนะคะ ลองสอบถามเขาดูค่ะ เผื่อเขาจะให้คำแนะนำที่ดีโดยตรงนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในอนาคตค่ะ ตรงนี้แหละค่ะนิวอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็inbox กันเข้ามาได้ค่ะ นิวยินดีจะหาคำตอบหาข้อมูลมาแบ่งปันค่ะ โอเคค่ะ